เชื่อผมสิมาดี้คุณน่ะต้องหาใครสักคนหนึ่งไว้คอยดูแลคุณนะใครสักคนที่เป็นชายเหนือชายน่ะ
แง่ละฉันไม่มีวันไปจบอนาคตกับผู้ชายห่วยๆในเมืองนี้อย่างที่แม่งทำแน่ อย่างน้อยใครคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่สามารถดูแลปกป้องฉันได้
ถูกต้องกูยังได้ผมพูดไปไงใครสักคนที่แมนเกินร้อย
ฮะแมนไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ
ว้าว
เอาเป็นว่าฉันต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ที่เป็นฮีโร่
เฮ้มาดิ เป็นไงสบายดีนะ ง่ายในอำเภอ เออมาดิจะเป็นอะไรไหมเออถ้าผมจะชวนคุณไป
เฮ้ไอ้หนูตู้เย็นบ้านฉันมันเสียนะเอาน้ำเข้าไปแช่ทีไรกลายเป็นน้ำแข็งทุกทีเลยยังไงนายช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหม
เออ <laughs> คุณอยู่ห้อง
นะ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 หนูกลับก่อนนะคะคุณมานี่
จ้าระวังตัวด้วยนะนิกกี้
นะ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 
ผมก็เป็นคนรักเด็กนะครับ
ตายไม่น่าเชื่อว่าคุณจะมีมุมอ่อนหวานเขาด้วยนะนายอำเภอ
ไม่ทราบว่าสนใจจะไปเดทกับผู้ชายที่ใจอ่อนหวานอย่างผมไหมครับคุณมาดิ
ตู้เย็นบ้านเตียสินายอำเภอเอาน้ำไปแช่แล้วไม่แข็ง
ผมรักคุณนะครับคุณมาดิผมสามารถมอบให้คุณได้ทุกอย่างแม้แต่เอ่อปืนกบป๊อกกี้
เออโอ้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 ช่วยกูด้วยว้าว ว้าว เอ้ย โอ้โหพระเจ้านี่กูรอดเหรอเนี่ย ว้าว หืม หืม ว้าว โอ้ยอะไรเนี่ย เยี่ยม หืม โอ้ เฮ้นายอำเภอคุณรู้ไหม ผมรู้สึกว่าเออเจ้าหนวดเหม็นของคุณเนี่ยจะงอกมาข้างเดียวนะ ว้าวมาดิ
ฉันต้องการฮีโร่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 
และนี่แหละก็คือจุดเริ่มต้นของฮีโร่คนใหม่ล่ะ โอเคผมอาจจะไม่พ่นใยเหมือนสไปเดอร์แมนได้นะ แล้วผมก็เออบินไม่ได้ด้วย เฮ้ย
แต่ว่านะ ผมน่ะ มีไฟฟ้านะ และผมก็คือ มนุษย์ไฟฟ้า ย่อม โอ้โหเปิดตัวสรุปเลยกู พลังไฟฟ้า โอเคมาช่วยแล้ว อืมอืมรสชาติโอเคเลยเนี่ย ไม่ต้องห่วงมีผมอยู่นิ่งๆคนน่ะทุกคนจะปลอดภัย
ว้าว
เออ ว้าว วีรบุรุษในฝันของคุณน่ะได้ถือกำเนิดแล้วนะบาร์ดี้ ผมน่ะ จะคอยพิทักษ์รักษาเมืองนี้เอง ช่วยด้วยมนุษย์ไฟฟ้ามาแล้ว ย่อ แกมานี่เลย เออเออ มานี่มานี่ เออ โอเคคุณจะปลอดภัยนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงเลยโอ้ ฉีดกูทำไม กูนี่เหมาะเป็นฮีโร่ไหมเนี่ย ว้าวมาดิ ว้าว อืม ฉันต้องทำได้สิเพื่อเธอฉันต้องทำได้ อ๋อ ช่วยด้วย ว้าว ว้าว
ช่วยด้วย
ว้าวว้าว โอ้ขอโทษนะโอ้ ช่วยมาช่วยแล้ว
ช่วยด้ วยช่วยด้วย
มาช่วยแล้วครับ มาช่วยแล้วโอ้สาบานนี่กูเป็นฮีโร่เนี่ยเฮ้ย ลุกรับบ้าปวดเมือง <laughs> ดูสิฉันนี่เป็นบ้าจังเลย <laughs> หมดกันชีวิตกู
ดูสิไอ้บักมันคือไอ้บ้านั่นน่ะ ไอ้บักเจ้ารู้บ่ว่าเจ้าทำให้พวกเขาเดือดร้อนหลายเด้อ
เฮ้ดูสิว่าใครเป็นมนุษย์ไฟฟ้างี่เง่านั่น
ชูอย่าเสียงดังสิเดี๋ยวเขาได้ยินหรอก
<sighs>
อินทานาเมนะฮิโยมิอินทานาเกเอ็นฮิโยมิซาบานาเกนะกิโยมิกิโยมิกิโยมิ เปล่าหรอกกูร้องมั่วเอานะ
โอ้ พลังไฟฟ้าเอาชิบหายแล้วโอ้ย หลบไป ว้า นี่แหละนี่แหละฮีโร่ของพวกหมู่เฮาละ ฮีโร่พองนอนแย่งหมาแบบนี้เหรอ
เฮ้ยบัสเธอปลอดภัยดีใช่ไหม
มามาดิ
วีรบุรุษของฉัน
หนึ่งปีต่อมา
นี่บัค
หืม
นี่บัคคุณได้ยินฉันเรียกบ้างไหมเนี่ยฮะ
ได้ยินสิที่รักว่าแต่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ย
ก็เพราะปัญหามันก็คือคุณไงที่รักก็เพราะคุณไม่เคยช่วยทำอะไรฉันเลยไงไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวแต่ตลาดซักผ้าถูบ้านสุดท้ายทั้งหมดฉันก็ต้องมาปิดท้ายด้วยการมายืนล้างจานพวกนี้ก็เพราะไอ้ฮีโร่ที่ช่วยเหลือผู้คนมากมายแต่ไม่เคยซ่อมฟิวส์ที่ขาดในบ้านตัวเองไงโอ้ยตายสิลุงนี้ฉันน่าจะเชื่อในสิ่งที่แม่ฉันเตือนเอาไว้ถึงแม่ฉันได้แต่งงานคนห่วยนะแต่ตอนนั้นก็รวยพอที่ทำให้แม่
อืม